ทริปนี้เซอร์ไพรส์แม่ นี่คุณ น้ำตาจะไหล เดี๋ยวจะให้เลือกนะ มีกล่องเล็กกับกล่องใหญ่
เรื่องกล่องเล็ก
พ่อเลือกแล้วเหรอ
ไม่เอากล้องใหญ่แล้ว
เหมือนห้ามจับห้ามจับแม่ แม่แต่แม่เปิดก่อนกติกามีนะ แม่ต้องเต้น
เออ
โอ้โห
โอ้โหเฮ้ย
เฮ้ยจิ๊บหาย
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่อาณาจักรอีจ๊ะ Channel เพิ่งตื่นค่ะแม่กำลังจะกลับอ่างทอง ต้องบอกเลยว่า อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่จ๊ะคิดเซอร์ไพรส์ของขวัญวันปีใหม่ให้พ่อกับแม่อ่าเพราะว่าปกติเวลาจ๊ะให้ของขวัญพ่อกับแม่เนี่ยเราจะโทรบอกเขาตลอดว่าอีแม่เดี๋ยวเอาอันนี้ไปให้นะพ่อเดี๋ยวเอาอันนี้ไปให้นะแต่ครั้งนี้เราไม่โทรบอกเขาว่าเราจะมีของขวัญไปให้เขาอ่าคุณขาแต่ก่อนจะไปค่ะคุณขาใครที่มีปัญหาชอบทานจุกจิกอันนี้ก็เป็นปัญหาของจ๊ะเหมือนกันนะแล้วใครที่มีปัญหาหมูกระทะเข้าทุกเย็นหยุดไม่ได้จริงๆปัญหาหนักกว่านั้นคืออะไรทานเท่าไหร่ก็ไม่ขี้จ๊ะมีตัวช่วยไหมมีค่ะ นี่จ้า ชามอนโลค่ะคุณขาต้องบอกเลยว่าชาตัวนี้นะคะทานได้ทั้งวันแม่จิบได้ทั้งวันเลยอันนี้ก็มีแก้วมาให้ด้วยนะคะเลิศมากๆอย่างของจ๊ะเนี่ยจิบได้ทั้งวัน จิบให้ดู ดีจริงๆคุณขารสชาติดีมากๆเพราะว่าเขาใช้หญ้าหวานแทนน้ำตาลไม่ต้องกลัวว่ารสชาติจะแบบฝาดเคืองนู่นนี่นั่นขุ่นคอหรือเปล่าไม่ค่ะรสชาติดีจริงๆเขาช่วยให้เราเนี่ยลดการหิวของเราแล้วก็เวลาเราทานอะไรไปเขาจะช่วยให้เราอิ่มได้นานที่สำคัญช่วยให้ระบบขับถ่ายเราดีด้วยอย่างจ๊ะทานนะทุกเช้าอ่ะจ๊ะต้องเข้าห้องน้ำถ่ายแบบคล่องมากคุณขาชามอนโลนี่ก็เป็นตัวช่วยที่เลิศจริงๆ อายาเลิศค่ะคุณขาทานได้ทั้งวันนะคะทานได้ทั้งน้ำเย็นแล้วก็น้ำร้อนเลยน้ำร้อนก็เลิศแต่อันนี้จ๊ะจะไปจิบบนรถด้วยคุณขายั่วๆจ้าชามอนโลจ้า เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนนะคะเพราะว่าจะกลับอ่างทองแล้วขออนุญาตอาบน้ำก่อน ตอนนี้คุณขาเราอยู่กันที่บ้านอ่างทองแล้วค่ะทริปนี้เซอร์ไพรส์แม่แม่เซอร์ไพรส์จะยิ่งกว่าเพราะว่าปกติอะเวลากลับมาบ้านอะแม่จะเป็นคนที่ติดต่อยากมากแล้วก็จะเป็นคนที่แบบพร้อมที่หลังสุดแต่วันนี้จะมาถึงบ้านประมาณสิบเอ็ดโมงกว่าแม่แต่งตัวเสร็จตั้งแต่เก้าโมงโทรตามยิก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 ลืมไปว่าวันนี้มีนัดกับแม่ว่าจะไปธนาคารแห่งหนึ่งเพราะว่าจะต้องไปเซ็นชื่อตัวเองเพื่อให้พ่อกับแม่เนี่ยแบ่งเงินกันคนละครึ่งแต่วันนี้ค่ะฉันเซอร์ไพรส์แม่มากกว่าทั้งพ่อทั้งแม่เลยนี่ น้ำตาจะไหลไหลเลยดีกว่า สิบสองงานที่โดนคืนไปมกราเจ้าภาพใจเย็นๆนะคะ เจ้าภาพใจเย็นๆนะคะ ยินดีต้อนรับพ่อฉันด้วยค่ะตบมือค่ะ คุณขาวันนี้นะคะต้องบอกเลยว่าเป็นเทศกาลปีใหม่ปกติเนี่ยเราก็จะให้เงินพ่อกับแม่แต่ปีนี้ต้องบอกเลยว่า <laughs> โควิดมันมาทำร้ายน้ำใจฉันเหลือเกินไม่ใช่แค่ฉันทำร้ายทุกคนนะคะแล้วก็มีหนำซ้ำมาตอน ปลายปีอีกโดนคืนงานไปสิบสองงานแม่
แย่แย่
โดยโต้มาแล้ว
ไม่เป็นไร
โต้โต้ไม่มีของโต้นะลูกนะไม่มีนะ โต้จะร้องแล้วโต้บอกกูเกลียดโควิดอีโควิดโอเคลูก แต่วันนี้มีของขวัญที่ก็เป็นน้ำพักน้ำแรงแหละที่ตั้งใจ เอามาให้พ่อกับแม่เดี๋ยวจะให้เลือกนะมีกล่องเล็กกับกล่องใหญ่
เล็กกล่องเล็ก
พ่อเลือกแล้วเหรออันนี้เอานี้ให้พ่อก่อนเสื้อ
อืม
สี่ตัวแล้วก็อันนี้แว่นซื้อแว่นมาให้ด้วย
อืม อืมแล้วแล้วแม่ล่ะ
ทีไรหายหมดไม่รู้อะไร
แว่นนะ
เสื้อเนี่ยก็สองหมื่นฝ่าแล้วของพ่อ
ใช่
ไหนไหม
เดี๋ยวก็หาย
ใช่ไหม
เคยหายไปแล้วเลยแบนนั่นหายไปแล้ว
นี่ก็เลแบนอีก
เออหาย
อ่ะให้แม่เลือกก่อนดีกว่าเพราะว่าแม่ได้ของขวัญน้อยกว่าพ่ออ่ะแม่เลือกเลยโ
อืม
แม่ไม่ได้ทำงานอะไรเลย
ต้ไปลูก
ที่ไหนมันมากล่ะ
โต้ไป
มัน
โต้ไป
มัน
ไอ้โต้จะล้ม
ได้เป็นของฝันแม่พ่อเบื่ออยู่
โต้ไปโต้ไป
ไอ้เตอร์
ว่ามัน เราเป็นพวกเดียวกัน
ไอ้โต้กระซิบเหรอแล้วกูจะถ่ายคลิปกันยังไงฮะ
ก็มันหาลูก
กูบอกว่าไม่มีของขวัญทั้งไอ้เปียทั้งไอ้โต้
ไปหมดตอนนี้สองตัวเลย
อ่ะตอนนี้นะคะเราจะให้แม่เป็นคนเลือกก่อนแม่อยากได้กล่องไหน
แม่เอากล้องใหญ่แล้ว
ห้ามจับห้ามจับแม่ แม่กูจะจับแล้วจะลองว่าเอ๊ะกล่องไหนนะ เราเนี่ยร้ายนะเรานะ กติกา กติกาคือห้ามสัมผัสกล่องทั้งสองกล่อง
แม่เอากล้องใหญ่
พอแล้วพอแล้วแม่เอากล่องใหญ่ใช่ไหม พ่อคือกล่องเล็กใครจะเปิดก่อน
คนที่คนที่เลือกก่อนก็เปิดก่อน
ใครเปิดก่อน
แม่แต่แม่เปิดก่อนกติกามีนะแม่ต้องเต้น
เออถ้าพ่อเกิดเปิดทีหลังพ่อลำ
โอเคมางั้นให้แม่เต้นก่อนคุณขาสรุปว่าแม่จะเปิดก่อนและแม่ได้กล่องใหญ่นะคะเดี๋ยวให้แม่เต้นก่อนค่ะขอดนตรีค่ะแม่ลุกขึ้นเร็ว
แล้วและแล้ว
โอ้แก้วหลายหลายเรื่องซะแล้ว
และแล้วธรรมชาติโหดก็เริ่มเกิดขึ้น นี่คือลำธรรมชาติโหด
คือต้องบอกเลยว่าตอนนี้บ้านเราอ่ะเป็นเน็ตไอดอลเป็นยูทูบเบอร์มีคนตามแม่เยอะมาก
อืมอืม
ตอนนี้คือแม่เบอร์หนึ่งเลย เบอร์หนึ่งของแสวงหา
เดี๋ยวตบตัด
แม่
ลึงเด็ด
ขอเพลงค่ะ
เด็ด
ทำอะไร
แม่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 
โต้มาด้วยโต้
พอแล้วค่ะพอแล้วค่ะแม่พอแล้วพอ
เออกู ไอ้โตมาช่วยกูหน่อยเออกูหอบเลย เอาพ่อมั่ง
อ่ะ จัดเพลงมาให้พ่อหนึ่งกระเบื้องค่ะ หนึ่งกระบวนเหรอ
อ้าว
เพลงยังไม่มาเลย
เอาสิ
เร็ว
เพลงอะไรยังไม่รู้ว่าอะไรเลย ไปดิ
เต้น
เฮ้ยมันไม่ให้มันไม่ให้เต้นว่ะชิบหายมันโอ้ยเต้น
มึงนี่นะสปอนเซอร์อาหารหมาต้องเข้าแล้วล่ะถ้ามึงเด่นขนาดเนี้ย โอ๊ยเหนื่อยอย่างเงี้ย
โอ้ยนี่นี่ของข้าแกก็แบบเว้ย
พ่อแก่ของแม่นะ
แต่แกไม่แกะผ้าแกะเลย
คุณขาตอนนี้จะเป็นช่วงเปิดกล่องอ่ะ
สาธุเจ้าพระคุณถ้าหากข้าพเจ้าเปิดไม่ได้ก็ขอให้อย่าได้มีเมียใหม่ถ้าข้าพเจ้าเปิดได้ขอให้มีเมียใหม่ทันทีสาธุ
สาธุถ้าบุญมีจริงก็ขอให้ได้มากกว่าไอ้นี่นะ
สาธุสาธุขอสติขอปัญญาขอความสำเร็จให้กับลูกสาวจ๊ะอาร์สยามด้วยขอให้สุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลโชคดีอุ่นพูนผลราบยศเงินทองจนสิ้นกาลนานเทิน
แต่ตาดูของแม่อยู่นะ แต่ตาพ่อกูดู แต่ปีนี้โควิดเยอะมากแม่หนูไม่ได้ให้อะไรเท่ากับปีก่อนๆนะ
อืม เออ
แต่หนูรักพ่อกับแม่เหมือนเดิม
ไม่เป็นไรลูกเหมือนกันเหมือนกันลูกโอ้โห
โอเค อะไรอ่ะ
แกะเลย
ตายกูได้โชคเลยวะ เออ
อาชีพกันเร็ว
บุญมีจริง
โอ้เฮ้ย
เร็ว
ว้าย
โอ้โหเฮ้ย โอ้โหเฮ้ย โอ้โหเฮ้ย
เฮ้ยจิ๊บหายนี่
ไม่น้อย โอ้โหเฮ้ยได้อะไรเนี่ย
เฮ้ยจิ๊บหายของแบงค์ขาววะ กูแบงค์แดง
แม่งต้องได้ห้าแสน
เฮ้ยจงแรกเอาได้แบงค์แดงกูก็
เฮ้ยเฮ้ย ยุ่ง
กูไปฝากวันนี้แล้ว
นับก่อนแม่นับก่อนอะมาดูว่าใครจะได้มากกว่ากันหรืออะไรยังไง
โอ้พ่อได้มาฝ่ายอยู่แล้วเอาเอาอะไรไปรู้กันหนึ่งสอง
อันนี้ปึ้งละแสน
หนึ่งสองสาม
สามสี่ห้าหก
แบงค์ร้อยอะแสนหนึ่งเนี่ยแสน
สี่ห้า
เป็นล้านหนึ่ง
หนึ่งแสนสองแสนสาม
ของพ่อได้ล้านหนึ่ง
เออ
แสน สี่แสนนี่อะไรลูก
อันนี้ห้าแสน
ห้าแสนหกแสนเจ็ดแสน
หกแสน เจ็ดแสน แปดแสนเก้าแสน
แปดแสนเก้าแสนล้านนึง
หนึ่งล้านบาทเย้
เล็กมาหอมทีลูกมาโอ้
ไม่ต้องหอมเป่าทีเดียว
ให้อายุมั่นขวัญยืนนะลูกเนอะอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนนะลูกให้รวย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 ให้เลี้ยงพ่อแม่ไปตลอดนะลูกเนอะรักนะลูกนะ
ได้เงินมาคราวนี้นะก็นับว่าเป็นโชคดีโควิดไม่มีหรอกเดี๋ยวจะหายแล้วจะมาทองไม่มี
เนี่ยอันนี้เป็นน้ำพักน้ำแรงที่ ของหนูเลยให้พ่อกับแม่
นี่เท่ากันหนูเล็ก
เท่ากันให้คนละล้าน
อืม
คลิปนี้เราไม่ใช่ว่าเฮ้ยจ๊ะทุกคนกำลังเดือดร้อนจ๊ะมาให้เงินพ่อกับแม่คนละล้านอวดรวยไหมไม่ได้อวดค่ะเพราะเงินอันนี้เป็นเงินที่เงินเก็บไม่ได้เก็บจากปีนี้ด้วยเพราะปีนี้ไม่มีเงินเก็บนอกจากไม่มีเงินเก็บแล้วยังต้องเอาเงินเก็บมาใช้ด้วยคือจ๊ะก็ประสบปัญหาเหมือนกับทุกๆคนแต่คลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปที่สร้างแรงบันดาลใจให้หลายๆคนแล้วก็เป็นกำลังใจให้หลายๆคนใครที่ไม่มีเงินให้พ่อให้แม่แต่เรามีจิตสำนึกที่ดีให้พ่อให้แม่ได้ลูกหลายๆคนน่ะชอบคิดว่าเขินจังเลยอ่ะบอกรักพ่อแม่ แต่เราบอกรักแฟนได้ทั้งๆที่แฟนอ่ะเพิ่งเข้ามาในชีวิตเราทำไมเราไม่เขินเออเพราะฉะนั้นอ่ะเปลี่ยนใหม่ถ้าคุณบอกรักพ่อแม่สักครั้งหนึ่งอ่ะครั้งต่อๆไปเดี๋ยวคุณจะกล้าคุณจะบอกรักเขาทุกวันคุณจะหอมเขาทุกวันแสดงความรักเขาตอนที่เขายังอยู่ นะคะ รักแม่นะ
อืมรักเหมือนกันลูกรักมากเลยรักรักกันลูกนะ
พ่อรักพ่อนะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงพ่ออวยพรปีใหม่ที
สาธุ มาตาปิตุอุปฐานังเอตมังคารมุตตมัง อันนี้เป็นสิ่งที่ดีที่ลูกมาบูชาพ่อแม่ด้วยเงินอันนี้ แล้วก็ขอให้เงินอันนี้ย้อนกลับคืนไปถึงตัวลูกข้าพเจ้า และคนที่ดูอยู่ก็ขอให้ระลึกนึกถึงบุญคุณของบิดามารดาที่โอบอุ้มเลี้ยงมาจนใหญ่โต นึกสิ่งใด ได้สิ่งใดก็นึกถึงพ่อถึงแม่ พาสิ่งนั้นไปให้พ่อให้แม่สร้างความปลาบปลื้มปิติยินดีแก่ตัวและวงตระกูลและวงญาติขอให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาในปีใหม่นี้สาธุ
ก็ปีใหม่นะคะขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆอะไรที่มันไม่ดีก็ทิ้งไปกับปีเก่าๆปัญหาอะไรก็แล้วแต่ที่เรารู้สึกว่าเราแก้ไม่ได้เราก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของกาลเวลานะคะแล้วก็ปล่อยวางไม่ใช่มีแค่เราคนเดียวที่เจอปัญหาโควิด สิบเก้า ทั่วโลกเจอหมด จ้าก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะแล้วก็ขอให้วัคซีนมีไวๆเออนะคะแม่ยังเก็บตังค์ไม่เสร็จแม่ไม่สนใจแล้วปีใหม่อะไรใครนี่จะเอาตังค์ไปฝากธนาคารอย่างนี้จ้ะ
ว่าไม่ให้ไว้ให้หนูเล็กก็แหละ
ปีใหม่แล้วแม่อวยพร คนที่ดูคลิปเราคนที่เขาติดตามช่องเราอวยพรที
สวัสดีค่ะปีใหม่ปีนี้นะคะ ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขกันทุกๆคนนะคะทั่วโลกนะคะขอให้โรคโควิดน่ะให้หายไปนะคะสาธุขอให้น้องจ๊ะอาสยามนงวณีมหาไทยลูกของแม่นางจำเนียนมหาไทยให้อยู่มั่นขวัญยืนให้อยู่เลี้ยงพ่อแม่ไปนานๆสาธุเนี่ย
อ่ะแม่ปิดคลิปเลย
ปีใหม่ปีนี้นะคะพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ขอให้มีความสุขทุกๆคนทั่วโลกทั้งหลายทุกๆคนเลยให้อยู่สุขสบายอยู่มั่นขวัญยืนนะคะสาธุ
ฝากติดตามช่องอีจ๊ะ
ขอผู้เจริญฝากติดตาม
ช่องอีจ๊ะ
ลูกสาวที่กตัญญูช่องอีจ๊ะ Channel ขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีที่จัดหาจ๊ะอาสยามไปทำการแสดงแสดงทุกๆที่และสปอนเซอร์ที่เข้ามาช่องเรา ขอให้ประสบความสุขความเจริญ สมความมุ่งมั่นปรารถนาสาธุสาธุ
ฝากติดตามช่องเราเรื่อยๆนะคะอีจ๊ะ Channel ฝากฝากกดไลค์กด
รู้แล้วนะ
Subscribe กดกระดิ่งกด follow ช่องเราด้วยค่ะบอกเลยว่า
ใส่ถุงนะพ่ออ๋อถุงเสื้อ
มีแต่มันมันมันนะคะ บ๊ายบาย